นี่ตัวละ10 บาทไข่แน่นขนาดนี้ก็คุ้มมากเลยนะ นี่ค่ะ นี่ มา
ใหม่ๆ Channel
ค่ะใส่หลายแซ่บหลาย
ผงนัวโอ้โห
เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ
อย่าง น้ำต้มน้ำอุ่น ว้าว ได้ปะ ว้าว
ก็ยังแน่นอยู่เลย
โอเคอยู่10 บาท เลิศ ตัวเมียทั้งนั้นเลยนะ เลือกเอง มีเพื่อนซีมานั่งกินด้วย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาทำยำปูม้าตัวละ10 บาทกินกันนะคะ อันนี้ซื้อมาเป็นปูไข่เลยนะ เราลวกสุกเนาะแล้วก็ ราดน้ำยำซีฟู้ดกับนี่มะม่วง นี่ตัวละ10 บาทไข่แน่นขนาดนี้ก็คุ้มมากเลยนะ นี่ค่ะ อร่อย ถาดกระเดิง นี่มะม่วงนะคะ น้ำยำมะม่วงเปรี้ยวเนาะ ปูเนื้อแน่นอยู่นะหวาน จิ้มน้ำยำฉ่ำๆ โคตรอร่อยเลย มาลองกินกระดองปูกันบ้าง กระดองปูก็ไข่แน่นเหมือนกันนะ ใช้ ช้อนปลายช้อน ใช้ปลายช้อนแคะออกมา โอ้ แน่นเหมือนกัน นี่ กระดอง แน่นมาก ตักน้ำจิ้มราด ใส่มะม่วงด้วยนะ มา นี่ อันนี้มาลองชิมอีกสักตัวนะคะ นี่ มา อร่อย แซ่บมากเลยทุกคน ใส่บักพริกไปหลายๆ ว้าว มาค่ะ ปูนี่ตัวเล็กๆไข่เยอะมาก โอ้ถาดกระเดิง ปูม้าเป็นปูแบบว่าแช่ฟรีซนะคะ ไม่ได้สดแบบว่าขึ้นจากทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ ตัวละ10 บาทโคตรคุ้มเลยนะ อีกสักคำ โอ้ มาค่ะคำสุดท้าย เนื้อหวานนะ ชิมน้ำจิ้มเลย มะม่วงเป็นมะม่วงเปรี้ยวอมหวาน กระดองจะโต กระดอง อันนี้คือมันเล็กนะ แต่ไข่แบบว่า แน่นมาก ฝนตกอีกแล้วต้องรีบกินรีบถ่าย เอาแค่นี้ก่อน ใส่มะม่วง ใส่น้ำยำ นี่ เอาละค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดแชร์ให้ใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย